สวัสดีจ้า มื้อนี้ป้าอำสิพามาเฮ็ดไส้กรอกข้าวนะ ไส้กรอกอีสานจ้า ไส้กรอกอีสานสูตรนี้เฮ็ดขายนะจ๊ะนะ เป็นไส้กรอกข้าวจ้ะ ผสมหมูเนาะ ที่ป้าอำเฮ็ดเนี่ย ส่วนผสมของป้าอำก็สิมีข้าวสวย ข้าวสุกนี่ล่ะค่ะเนาะ ก็สิมีหมู หมูโลหนึ่ง หรือว่าแล้วแต่เนาะว่าหมูติดมันนะจ๊ะนะ หมูติดมันครึ่งกิโลก็ได้ แล้วก็เนื้อไก่บดครึ่งกิโลก็ได้ ก็แล้วแต่เนาะจ้ะ แต่ว่าของป้าอำนี่ก็สิเป็นแบบหมูติดมันครึ่งโล และก็เนื้อไก่บด ไก่บดนะจ๊ะ ไก่บดอีกครึ่งกิโล ส่วนข้าวสวยนี่ก็ 2 กิโลค่ะ 2 กิโลเนาะ สัดส่วนเนี่ยค่ะ เนี่ยที่เฮ็ดขายนะจ๊ะนะ เป็นไส้กรอกข้าวละจ้ะ บ่แม่นหมูล้วนนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ป้าอำใส่พริกไทยไปแล้วนะจ๊ะ เนี่ยใส่พริกไทยไปก่อนนี่ละ สองช้อนจ้ะ 2 ช้อนชานะจ๊ะนะ 2 ช้อนชา แล้วป้าอำก็สิใส่น้ำตาลจักสองนะจ๊ะเนาะ 2 ช้อน 2 ช้อน อ่ะ สาม อ่ะ สามเลย 3 ช้อนเนี่ยค่ะ ช้อนกินข้าวเฮาเนี่ย ช้อนกินข้าว แล้วก็ชูรสจ้ะ ผงนัวเนาะ ไปอย่างเร็วเลยนะจ้ะ ช้อนกินข้าวช้อนครึ่งจ้ะ เป็นการบ่เสียเวลาเนาะ เกลืออีกช้อนครึ่งนะจ๊ะเนาะ ช้อนโต๊ะนี่แหละจ้ะ ช้อนโต๊ะเนี่ยนะ อีกช้อนครึ่ง เนี่ยค่ะ อย่าให้เค็มนะจ๊ะ อย่าให้เค็มนะ ว่ามันจะต้องออกเปรี้ยวๆจ้ะ แล้วก็ไอ้นี่เลยจ้ะ รสดี รสหมู รสหมู รสไก่ก็ว่าไปเนาะ 2 ช้อนนี่แหละจ้ะ 2 ช้อนโต๊ะ นี่เลยนะจ้า นี่ซอสจ้ะ ซอสเย็นตาโฟนี่แหละจ้ะ จักสองหรือสามก็ได้เนาะ นี่จ้ะ สองสามก็ได้ สาม ป้าอำใส่สามเลยจ้ะ เนี่ย เป็นไส้กรอกข้าวนะจ้า ไส้กรอกข้าว ไส้กรอกข้าว แล้วก็ป้าอำก็สิเติมน้ำจักหน่อยเลยจ้ะเนาะ เติมน้ำเปล่านะจ๊ะ จักหน่อย ปึ๊บจ้า เติมไปจักหน่อยจ้ะ จ้ะว่าสิได้บ่แข็งค่ะ แล้วก็คลุกเคล้า คลุกให้เข้ากันเด้อ เนี่ย เคล้าให้เข้ากัน เป็นไส้กรอกข้าวจ้ะ ไส้กรอกข้าว จ้ะ ข้าวสวยเฮานี่แหละจ้ะ บ่แม่นข้าวเหนียวเนาะ ก็สัดส่วนก็คือ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ ของป้าอำนะ เฉพาะสูตรป้าอำนะ ไก่บดจ้ะ ไก่บดครึ่งกิโลเนาะ ไก่กับไก่บดกับไก่พวกไก่ติดมันน่ะจ้ะเนาะ แล้วก็หมูบดติดมันอีกครึ่งกิโล ข้าวสุกข้าวสวยเฮาเนี่ยค่ะ อีก 2 กิโลจ้ะ สัดส่วนก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ ปรับไปปรับเอาจ้ะ สิใส่น้ำตาลก็ได้ หรือว่าบ่ใส่ก็ได้ แต่ป้าอำใส่จ้ะ ใส่น้ำตาล ลืมบอก ลืมบอกไป ใส่กระเทียมเลยจ้ะเด้อ ใส่กระเทียมไปนำเลยจ้ะ ใส่กระเทียม กระเทียมจีนก็ได้ กระเทียมไทยก็ได้ จักขีดหนึ่งค่ะ ประมาณขีด ขีดหรือขีดเคิ่งก็ได้ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ เข้าประมาณ 10 นาทีแหละจ้ะ เนี่ยแหละจ้ะ สูตรนี้เอาไปเฮ็ดขายจ้ะ เป็นข้าวค่ะ ไส้กรอกข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ไส้กรอกข้าวนี่แหละค่ะ ไปมัดลูกน้อยๆก็ได้จ้ะ ที่เขาขายลูกละ 2 บาทอะนะ เนี่ย หมูจ้ะ เอาหมูติดมันเลยจ้ะ แล้วมันจังนั่นเนาะ มันจังนุ่มเนาะ ถ้าหมูเนื้อแดงล้วนๆ บ่ติดมัน มันแข็งจ้ะ มันสิแข็ง เนี่ย คลุกให้เข้ากันเลยจ้ะ นวดไป เนี่ย ถ้าว่าเป็นหยังเขาจังหยอดน้ำมาติ เพราะว่าใส่น้ำเปล่าประมาณครึ่งถ้วยน่ะนะเนาะ ใส่น้ำ มันจังบ่แข็ง มันจังบ่แข็งค่ะ เวลาไปยัดมันก็สิง่ายเนาะ ยัดก็บ่ได้ยัดเครื่องนะจ้ะ ตัวนี้เนาะ สูตรของป้าอำก็สิแบบยัดกระบอกนี่แหละค่ะ ยัดมือนะ ถ้ามันเหนียวมันนั่นเกินไปมันก็ยัดยากเนี่ย เติมน้ำเปล่าไปนำเนี่ยค่ะ สูตรนี้เฮ็ดขายแต่ป้าอำเฮ็ดขาย เป็นหยังคือจังใส่เนื้อไก่วะติ เนื้อไก่บด เพราะว่าสีมันจะได้สวยจ้ะ มันก็สิดึงๆเนาะ เนี่ยล่ะ หรือว่าถ้าบ่สะดวกหาเนื้อไก่บดกะ ใส่หมูไปเลยจ้ะ หมูติดมันเนาะ สัดส่วนก็คือ หมูติดมัน 1 กิโล อ่ะ เอาง่ายๆ หมูติดมันแล้วก็ข้าวสวยเฮา 2 กิโลเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นไส้กรอกข้าวนะ บ่แม่นไส้กรอกหมูล้วน คันซั้นเฮากะ ถ้าบ่ใส่ประมาณนี้เฮากะขายบ่ได้ดอกจ้ะเนาะ ราคานี้เนาะจ้ะ เนี่ย แต่ว่ามันก็บ่ถึงกับแบบว่าน่าเกลียดหรือว่าเป็นวิญญาณหมูจนเกินไปจ้ะ ก็พอได้อยู่ ได้อยู่นะ นี่แหละค่ะ ส่วนผสมก็สิบอกไปตั้งแต่ต้นๆน่ะเนาะจ้ะเนาะเนี่ยแหละเอาไปเฮ็ดขายได้เลยจ้ะ ใส่ก็สิยัดใส่ใส่หมูนี่จ้ะใส่หมูแท้ใส่แห้งนี่แหละ จ้ะหรือว่าผู้ใดสิยัดใส่เทียมก็ได้ใส่คอลลาเจนเนาะ เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันซอสเย็นตาโฟก็สิแบบว่าป้าบ่ได้ใส่สีเลยจ้ะ ซอสเย็นตาโฟเห็นบ่มันก็สิเฮ็ดให้สีแบบมัน อันนี้ขึ้นเนาะสีมันบ่ดำมันนะจ้ะ แต่ก็บ่แม่นว่าแดงเนี่ยเฮ็ดสีสวยพร้อมจ้ะนี่ เห็นบ่นี่ ใส่ซอสเย็นตาโฟจัก2ช้อนกินข้าวนี่ก็ได้2หรือ3ก็ว่าไป แต่ว่าเฮาบ่นั่นเฮาก็ปรับเอาเนาะ เฮาก็ปรับเอาเฮาก็มาซิมเบิ่งจ้ะคลุกเข้าสิเฮาก็แตะแตะแตะลิ้นซิมเบิ่ง จ้ะแต่อย่าให้เค็มนะจ้ะบ่เค็มเนาะ นั่นแหละจ้ะ ที่ป้าอำใส่นี่ก็คือมันอยู่ใกล้นาเกลือนะจ๊ะเนาะมันก็สิใส่ดอกเกลือจ้ะดอกเกลือก็เฮ็ดให้รสชาติเราดีขึ้นเนาะ ประมาณเนี้ยจ้ะ จ้ะเราก็สิเอาไปยัดจ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเลยจ้า ถ้ามักก็กด แชร์กดเลิฟกดไลค์ให้แน่ด้วยจ้าถ้าชอบเนาะขอบคุณนะจ้าขอบคุณค่ะ